มุ้ยครับพูดถึงความพร้อมก่อนที่เจอกับฟิลิปปินส์หน่อยครับ
ครับผมก็โอเคตอนนี้เราก็ มีการฝึกซ้อมแล้วก็พยายามเตรียมตัวกับเกมมาที่เจอฟิลิปปินส์เนี่ยก็มีการบ้านแล้วก็ พยายามทำการบ้านกันอย่างหนักอยู่ครับ
อันเราเป็นดาวซัลโวสูงสุดของรายการนี้ด้วย
ครับ
ตั้งเป้ากับการทำประตูยังไงครับ
เอาจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ตั้งเป้ากับการทำประตูอะไรเลยอย่างเงี้ยอย่างแรกที่ต้องการมากที่สุดในการ ทุกครั้งที่ลงสนามเนี่ยก็คือต้องการให้ทีมได้รับชัยชนะโอเคถ้าผมยิงได้ก็เป็นเรื่องที่ดีอะไรเงี้ยถ้ายิงได้ด้วยแล้วทีมชนะด้วยก็เป็นสิ่งที่พิเศษสำหรับผมเสมออยู่แล้วอะไรครับก็ทุกครั้งที่ลงไปก็โอเคอย่างแรกก็คือพยายามยิงให้ได้แหละแต่ว่าชัยชนะของทีมชาติไทยก็สำคัญมากกว่าการยิงประตูของผม
ฟิลิปปินส์ชุดนี้ครับต่างจากปีที่แล้วที่พี่มุ้ยเจอครับตรงนี้พี่มุ้ยมองไงบ้างครับ
โอเคครับก็คงแตกต่างกันออกไปมีการ เปลี่ยนโค้ชแล้วก็มีผู้เล่นหน้าใหม่ๆหลายคนอะไรเงี้ยแต่ผสมกับผู้เล่นหน้า อาจจะเป็นผู้เล่นที่เคยเจอมาแล้วอะไรก็ โอเคก็มีหลายๆอย่างที่เขาปรับเปลี่ยนไปก็เราก็พยายามทำการบ้านกันอยู่
นี่ครับไอ้ฟิลิปปินส์ถล่มบรูไนมา5-1
ครับ
เป็นยังไงครับคิดยังไงว่าเจอครับ
โอเคก็เป็นเกมฟุตบอลครับก็ รูปเกม ผมก็ไม่ได้ดูนะครับก็โอเครูปเกมก็อาจจะแตกต่างกันออกไปอะไรเงี้ยบรูไนก็อาจจะเปิดเกมรุกมากขึ้นเพราะว่าเป็นนัดที่2ด้วยนัดแรกก็เพิ่งแพ้เราไปอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นฟุตบอลก็ เราก็จะประมาทฟิลิปปินส์ไม่ได้เพราะว่าโอเคเขาก็ยิงบรูไนได้ถึง5ลูกอะไรเงี้ยครับก็ นัดต่อไปก็คงเป็นนัดสำคัญของเราเหมือนกันที่จะลงการทำการแข่งขันครับ
ใกล้สิ้นปีแล้วอวยพรปีใหม่นะครับ
ครับผมก็ ปีใหม่นี้ครับก็ขอให้แฟนบอลชาวไทยทุกคนครับก็มีความสุขมากๆแล้วก็ ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายแล้วก็ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาครับก็สุดท้ายนี้ขอให้แฟนฟุตบอลชาวไทยในปีใหม่นี้ก็มีความสุขมากๆนะครับ